นี่ครับ ผม ก็ทำงานได้ทั้งมือครับเหมือนลูกสีเฮานี่ล่ะ
เจ้
วนขัดไปเรื่อยๆเลยคือลูกสีเฮาล่ะครับ
ได้หลายได้ชั่วโมงได้หลายชั่วโมงอยู่วัน
แม่นครับแม่นครับเพราะว่าหินซุ่มนี่มันอยู่ได้ด้วยความร้อนอยู่แล้วจะถือฝนถือชื้นบ่ดี
เออแม่นละ
ครับถ้าโดนฝนโดนน้ำเนี่ยมันจะกร่อน
คือกันกับพวกเสียวนี่แหละเนาะ
ครับ ก็สามารถขัดเขาสักน้อยก็ได้ครับ หมุนซ้ายจะเข้าครับหักสักน้อย
อ๋อเขียนแบบนี้คือเขียนกับ
มันห่างกันติดกันครับนะ มันก็จะไหล
ชั่วโมงหนึ่งบดได้จักโล
50ครับเพราะว่ามวลมันเบาแต่ว่า50โลบนหน่อยได้แก็บ
โอ้ยมันหน่อยแล้ว
<laughs>
มันบ่หน่อยแล้ว
ครับผมประมาณ50โล
ว่าในขั้นตอนเปลี่ยนหินเป็นอย่างเนี่ยมันใช้ได้ดนมันเอง
ประมาณปีหนึ่งครับหินลูกกลมนี่สูสีกับลงสีแต่ว่าหินตัวนี้ประมาณ6 เดือน หินตัวหินแบนครับอยู่กับคนใส่งาน นี่เขาก็ไม่ได้ปรับ
ดูการใส่งานดีเนาะ
เขาไปซื้อใส่ว่าได้ยามเขาไปเปลี่ยนเนี่ย
แม่นครับ ก็สร้างฟอกก็ได้ครับแต่ว่าลงสีทั่วไปแต่ว่าหินตัวนี้มันจะกากเพชรพวกมันจะแข็งกว่านี่ครับเบอร์มันจะแข็งกว่าอย่างไร
ต้องสั่งไปพุ่นเดี๋ยวหาทางหมดเด้
ครับ สร้างรถครับ
โอ้
มาท่านที่ตรงเครื่องรีมากก็ได้เพราะว่ามันก้อนเล็กครับตัวนี้
เด้ โอ้ต้องแบบนั้นนะ
แม่นครับแม่น
รู้จักมองซื้อมองไปนั่นละ
อันนี้ก็สร้างเปลี่ยนรถก็ได้คือกัน
อันนี้ก็สั่งได้ยังนะ
ได้คือกัน
โอ้
ลงสีเฮ็ดเบิดทุกประเภท
เพิ่นเอามาส่งให้เขาสิกันสั่งเอาเนี่ย
แม่นครับผมวิ่งประจำวิ่งดูอยู่
เด้ เด้
สายนี้มันมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่เด้ ส่งวังช่วงต้นปีละของชนบทเฮาครับ ก็มาส่งอยู่ ครับผม นะ โอเคครับออกมาได้ สวยงามเลยครับ